หลงหน้าหลงหลังอยู่นี่แหละ โอ้ ตายแล้ว ที่ที่กด นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนรัตน์ ที่สาธรรม พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ ตอนไหนอ่ะ <laughs> พี่เล็ก วันนี้ยายใส่น้ำเกลือไม่ได้ คุณหมอฉีดยาแทน วันนี้ คนขับรถไปส่ง เขาเอารถไปเช็คแล้วจ้ะ วันนี้ พี่หมอเดินเรื่อง ปศุสัตว์ ให้จ้ะ ยายใส่น้ำเกลือไม่ได้เลย เจาะไปตรงไหนก็มีแต่บวม มีแต่บวม ใส่ได้ติดเดียวเองวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแช่น้ำด่างทับทิมแล้วจ้ะ เกี่ยวก็เลยได้มาเปิดไลฟ์ใน YouTube จ้ะ <laughs> เข้ามาคุยเป็นเพื่อนหน่อยสิ สวัสดีค่ะ นี่ ยาย คะ นี่
ไม่ต้องฟังคุยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว <laughs>
เอาไงคะพี่เขียวส่งอะไรมาให้หนู
อ๋อกำลังจะมารายงานรอบล่าสุดนี่ไงแบบว่ายายอ่ะเขา
อ่า
ใส่น้ำเกลือบ่ได้ใส่ตรงไหนก็บวมตรงไหนก็บวมก็เลยพี่หมอก็ฉีดยาให้
อ่า ทำไมอะคะพี่เขียวใส่ตรงไหนก็บวม
ก็หูก็บวมเนาะตรงไหนก็บวม <laughs> แล้วก็
อืม อื มเพราะ
เจาะเลือดน่าจะเป็นที่ลำปางเจาะ
เพราะ อ๋อ
อืมเจาะเลือดน่าจะเป็นที่ลำปางใช่ที่โน่นเขา
ให้ลำปางเป็นคนเจาะ แล้ว
เตรียมแล้วที่โน่น
พี่เขียว เขาเตรียมแล้วได้ควานแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่เขายังไม่ได้บอกว่าได้ควานหรือไม่ได้ควานแต่เขาบอกว่า ที่โน่นเตรียมที่หลับที่นอนให้เยาวง
อ๋อ
เขาจะหาที่หลับที่นอนให้กับเยาวงเมื่อเช้า
โอเค แล้ว
รถเขารถที่นี่เขาออกไปนู่นแล้ว ออกไปเช็คสภาพ
อ่ะ
เมื่อเช้าเปิดทาง
งั้นก็จะไปเร็วๆนี้สิคะพี่เขียว
เปิด ยังเขารอดูไอ้นี่ก่อนดูอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้องศาเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นน่ะแหละ รอดูความเย็น
อ๋อดูว่าดูอุณหภูมิว่ากี่องศา
ใช
เพราะว่า
่
ที่ลำปางอ่ะ
ยังหนาวอยู่ตอนนี้
พี่เขียว
คะ
มันยังหนาวอยู่เลยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เอกนี่ทำไมไม่รายงานสภาพอากาศเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
<laughs>
เอก บอกว่าให้ส่งมาบอกพี่ทุกวัน
อืม
ว่าสภาพอากาศกี่องศา
ใช
เมื่อเช้าไม่เห็นส่งมาเพราะเมื่อวานเอกบอกว่า10
่ อืม
กว่าๆพี่แต่วันนี้ยังไม่ได้บอกเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะพี่เขียวถูกแล้วล่ะให้อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นหน่อยยายไปเนี่ยจะได้ไม่หนาวเพราะว่ายายเป็นช้างมีอายุไงคะก็จะได้ไม่ป่วยเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะช้างอะไม่ชอบอากาศเย็น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
หนูก็เพิ่งรู้นะพี่เขียวถ้าเอกไม่บอกอะเอกบอกพี่ช้างเนี่ยเรามองว่าเขาหนังเขาเนี่ยหนาแต่เขาไม่ชอบอากาศเย็นนะเย็นมากๆเลยยืนสั่นงัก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 เลย
ใช่ค่ะ อืม เขาไม่ชอบ อืม ใช่
อืม จ้ะเดี๋ยวเราพี่เขียวกินข้าวยัง
ก็เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อตอนเที่ยงเพราะว่าวันนี้ ก็ตอนเช้ามาพี่หมอเขาก็ มากันคนละทีมเนาะตอนเช้าก็ล้วงล้วง ล้วงอะยายแล้วก็ทำแผลให้ยายเสร็จไปสักพักหนึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็มาเย็บผ้าให้กับยายอันเนี้ยก็ใส่เป็นสามผืน เขามาเย็บให้ฟรีๆเลยเขาเห็นพี่หมอโพสต์เขาก็เลยมาเย็บให้
อืม
แล้วก็
ดีจังเลยมีคนรักยายเยอะแยะ
กำลังจะเปิดไลฟ์ทีนี้ก็พี่หมอมาก็เลยได้พายายเข้าไปข้างในอาบนงอาบน้ำอยู่ข้างในข้างนู้นอะ อาบนงอาบน้ำแล้วก็พยายามใส่น้ำเกลือให้ยายเพราะว่าพี่หมอแกอยากให้ยาย ได้จากตรงนี้เยอะๆอะน้ำเกลือ แต่นางก็มันบวมอ่ะเนาะตั้งแต่อย่างว่าแหละตั้งแต่มาก็ใส่ตลอดเลยมันก็เลยบวม ตอนนี้ก็เลยได้ฉีดยาเอา
ที่เนี่ยพี่เขียวเขารักษาดีมากเลยนะ
ดีค่ะ
เอาใจใส่มากเลย
ดีค่ะ
หนูถึงเสียดายถ้าน้ำหวานได้มารักษาคงจะไม่ตาย
อืม อืม ใช่ ที่นี่หมอดูดีค่ะแม่เล็ก
จริงๆค่ะพอดูแล้ว ดีจังเลยอ่ะ
อืม
ดีจังเลย
อันนี้แม่เล็กจะไปไหนคะ
ก็แล้วแต่ว่า อะไรนะคะพี่เขียว
แม่เล็กจะไปไหน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ
ขับรถค่ะนี่จะเข้าบ้านแล้วค่ะ
อ๋อ
จะเข้าบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวกำลังจะเข้าบ้านเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้
พอๆกันกับเขียวเลยพอๆกันกับเขียวเลย
เนี่ย พี่เขียวหนาวไหม
อากาศเย็นก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ อากาศเย็นเฉย
ไม่ต้องแล้ว
ๆว่าจะโทร เอ้ย ว่าจะพิมพ์มารายงานแม่เล็กไง
อ๋อ
ก็จะพิมพ์เอาไว้
ไม่ กำลังถือโทรศัพท์อยู่พอดีแล้วขับรถเห็นเด้งมาส่งข้อความเสียงเลยบอกไม่ต้องส่งละคุยกันเลยดีกว่าพี่เขียว
อืม <laughs> อืม
คุย
ก็เลยกำลังจะบอกว่ากำลังจะเปิดไลฟ์มาคุยกันในไลฟ์ก็ได้นะถ้าว่างจะกำลังจะพิมพ์อย่างนี้แม่เล็กโทรมาก่อน
กันเลยดีกว่า เออ ได้พี่เขียวอีกหนูอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่เขียวหนูว่าง
<laughs> จ้า
เดี๋ยวหนูว่างครึ่งชั่วโมงพี่เขียวส่งมาบอกหนูนะพี่เขียวส่งมาบอกหนูนะอีกครึ่งชั่วโมงหนูว่างนะจ๊ะ
เข้ามาคุยเล่นนะคะ จ้า จ้าจ้าจ้าเข้ามาคุยเล่นกัน
โอเค ค่ะ
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่เขียวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณรอยยิ้ม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งท่านค่ะ <laughs> แกโทรมาหาแล้วพี่วิว <laughs> โอ้ยอยากจะหาเหลือเกิน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยินหมดแล้วใช่ไหมคะ ได้ยินกันหมดแล้วเนาะก็ตามนั้นแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้วันไหน ยังเล่าให้แม่เล็กฟังไม่จบเลย เพราะว่า วันที่24ถึงสิ้นเดือน ขอบคุณที่กดไลค์ให้จ้า ขอบคุณจ้า อดขำไม่ได้ <laughs> มันอดขำไม่ได้หรอกแม่เล็ก สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ยายไปเรียนทำอะไรอยู่ที่โน่น โอ้ยพี่โมมาไม่ทันพี่โมเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่โมน่าจะไปธุระนะคะป้าเขียวจ้าแม่บอกว่าแม่ติดธุระ ป้าเขียวมาหรือยังวันนี้เป็นกำลังใจให้เด้อหมันมาจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะถูกรางวัลกับเขาไหมเนี่ย เอาวอง ฉันจะถูกรางวัลไหม ยายเจียมไปไหนอ่ะยายเจียมไปไหนแล้วยายเจียม ยายเจียมไปไหนอ่ะยายเจียม
ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งท่านนะคะยายไปตากแดดนะคะเพิ่งออกจาก ห้อง พยาบาล
เชิญนะคะเชิญค่ะ
อาบน้ำอาบท่าให้อาจจะหนาว
ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ก็เลยไปยืนตากแดด
เชิญได้นะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เฮ้ย แต่บอง เหลือเรา เหลือเยวงเหลือเราแล้วก็เหลือใครอะเหลือโก้เหลือกันแค่นี้ ที่เหลือก็ไปธุระกันหมด ไว้ นั้น จะ รวมทอง ผู้มาที่หลัง ลูกเมียทุกอย่าง ค่อยๆ ทิ้งลง นอนคง ไป บ่ได้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
วัวจอดบอกยายเยี่ยม แม่เขาสะพายกระเป๋าจะไปบุรีรัมย์นะเนาะ
สวัสดีสองท่านนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าค่ะ
สวัสดีสองท่านจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ แม่เล็กมาตอนไหนจ้าแม่เล็ก
สวัสดียามเย็นนะคะเดี๋ยวต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงศิลป์กับคุณป้าเล็กมากๆเลยนะคะที่นำ กับข้าวของหวานมาฝากเดี๋ยวแทบจะทุกวันนะคะเดี๋ยวกราบขอบคุณ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
พี่คะ อาหารน้องช้างนี่ต้องซื้อไหมคะ
อาหารของช้าง มันสุกหรือยัง
เอาลูก
เดี๋ยวป้าบอก หยอดของพี่หมอเลยก็ได้ค่ะ
โอนได้ไหมหนูไม่มีเงินสดเลย
พี่หมอก็มีที่ตะโกนเอ้ยที่ตะโกน <laughs> ที่สแกน บอกให้ลูก เห็นไหม โอ้ยแล้วแต่เธอค่ะเท่าไหร่ก็ช่วยพี่หมอไปจ้ะ ได้ ไปหายาเลย
ใส่กับมือเลย
เดี๋ยวต้องให้ หมดแล้วค่ะ
เขาก็มีของเจ้าของอยู่แล้ว
ได้แต่ถ้าเราคุยกับทาง บางละมุงได้ก็โอเค เส้นไม่เจอเลยนะเส้นไม่เจอเลยเหรอแม่ ฮะ
เดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงนะคะ ขอโทรก่อนแป๊บเดียว
ไม่ไปนะเนี่ยไม่ไปนะเนี่ยอุตส่าห์ทำให้